ความสุขของเขาแต่ใครจะเอามาเล่นอย่างเงี้ย ทีมงานคิดให้คะแนนดีไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ได้ไหมอย่างนี้ได้คะแนนนะ
ได้ไหมได้
ได้นะ เป้นะ
เดี๋ยวรีบ
วินาทีนะ
ห้ามมองนะห้ามมอง
ห้ามมอง เดี๋ยวพอถึงตาหนูปุ๊บนับเวลาเลย ใช่10 วินาทีอ่ะจับเลยค่ะห้ามมองห้ามมอง10 9 8 7 6 5 4 3รู้แล้วว่า
อ่ะโอเค
ตอบว่าจิ้งจกปลอม
จริงเหรอ เฮ้ยอะไร ยูริเข้าสิงเลยอะยูโรเก่งอะ
ไม่ใช่เราก็ดูว่าเขาสะกิดอะไรเรา ก็หันไปเจอแมงสาบน่ะ
รักหลอกดึงหยอง
หนูไม่ได้กลัวถ้ามันเป็นของปลอมหนูไม่ได้กลัวแต่หนูตกใจ
หนูแล้ว
แล้ว
ทีมงานเดี๋ยวปล่อย
เอาจริงๆป้าหนูยังจับไม่โดนเลยด้วยซ้ำ นิวให้เวลาน้องน้อยมาก
เห็นว่าเป็นแฟนยูโรนะก็เลย เห็นว่าเป็นนางเอกของคุณบูมนะก็เลยให้โอเคแค่หันนางพลอยนะโอเคอ่ะ3 2 1อ่ะ แหมมาไวนะเราอ่ะ10 9 8
ลงจังหวะดีนะกล้อง
แล้วเอาไปแล้ว แค่นี้เลยเป็นสีนี้ค่ะเป็นแบบว่าสดใสน่ารัก
เออ
มีใครบ้างมีใครบ้างในเดือนนี้
มีความสุข
ค่ะพี่ไม้แล้วก็
พี่ไมมาเรียนะฮะแล้วก็น้องพิ้งค์พลอยเอาจริงๆคือ3คนเนี่ยมุมเนี้ยเขาร่วมงานกันล่าสุดคือในรอยทรายเนาะพี่ไมค์ร่วมงานกับพระเอกกับนางเอก2คนอุ้ยไม่แน่นะปีหน้านะเคมีนี่2คนนี้ก็เข้ากันอยู่นะ ไมค์
กว่า เพราะคุณสำคัญกว่า รู้ว่าเธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดที่อยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ ฉัน รักเธอไปแล้วถึงใจ ฉันรู้ว่าเธอต้องการ
นะครับใครเข้ามาดูแล้วก็แชร์นะครับมารับความสุขจากพวกเรานะครับช่อง 7 HD มาไลฟ์ครั้งนี้เรามีของมาแจกเยอะแยะมากมายก่ายกองถ้าจะให้ insert นะ3 วันก็ไม่หมดไม่ว่าจะเป็นปฏิทินไม่ว่าจะเป็นหมีไม่ว่าจะเป็น อะไรอ่ะ
กดแล้วบอก
จะบอกนะ
ไม่เห็นแล้วแล้วทีเนี้ยมันจะไหลเข้าไปในพีหนูก็เลยจับมาวางไว้
ไม่เห็นเราก็แกะเก่งแกะเก่งนะฮะอ่ะพี่ว่าเป็นไงบ้างกับยูโร
ค่ะก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับเขาค่ะแล้วก็เห็นเขาประสบความสำเร็จแบบว่าในเรื่องนี้ค่ะ มีโอกาสก็อยากร่วมงานกัน นั่งทำอะไร
แอคเลย แอคเก่งมากแอคเก่งมาก
มาก
อ่ะงั้นเอางี้ดีกว่าถ้าสมมติอันนี้สม
ตั้งใจ
ถ้าพร้อมแล้วคนแรกที่ยูโรต้องทายคือ
โอ้โหสวยมากเป็นผู้จัดสวย
เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบก็สวยพี่หนิงก็สวย ยอด เข็มซ่อนปลายอ่ะที่เล่นกับคุณอ่ะ
พี่นุ่นไม่ลิสา
คุณลิสาถูกต้องถูกต้อง อยู่ที่ เล่นเรื่องเรา เล่นเรื่องเราไม่ได้เล่น
เขาไม่ได้เล่นกับยูโรเขาเล่นกับเธอ
เอ้า ทำไม
ข้ามแล้ว ไม่หวานไม่หวาน
เค็ม
ว้ายไม่ใช่ อะไรอีก
เปรี้ยวไงเปรี้ยวต้อง พอตอบไม่ได้ข้ามแล้วมันจะไปผ่านข้ามเดี๋ยวย้อนกลับมาใหม่
ให้เวลาเขาคิดนิดนึงอ่ะยูโรค่ะยูโร
อ่ะมองตาม
ได้โปรดอย่ามองตา
เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้ผมจำเนื้อเพลงเข้ามา ที่ไหนอ่ะ อะไรอะพี่
โอ้
โดนัทยังมีอยู่ ทำไมยูโรจะไม่มีใจ
อ่ะ
อ่าอ่า
โบ๊ะปะลงตัว หากินง่ายจังวะยูโร ไม่เราอ่ะ เราไปต่อเขาเลย กินเงียบนะฮะ อ่ะพี่พลอยให้ตัดสิน
ที่สำคัญนะครับในช่วงปีใหม่แบบนี้ ใครจะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางกันด้วย ความระมัดระวังขอให้ปลอดภัยไปเจอคนที่คุณรักที่สำคัญเมาไม่ขับนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ
เย้
แน่นอนคุณผู้ชมคะเราขึ้น QR code ด้านหน้าจอแล้วนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยสแกนได้เลย
เดี๋ยวก่อนนะ เสียงกระดิ่งหมายความว่าตุ๊กตาหมี 20 รางวัลครบ
ตุ๊กตาหมีเต็ม
เต็มแล้
แล้ว
ว
ถ้าเกิดว่าในไลฟ์นี้นะคะใครที่ไม่ได้ของอะไรไปไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจเพราะสแกน QR code
เต้นด้วยนะ ยูเต้น วางก็ได้ลูก
ลืมมันไป อะไรที่เธอไม่ต้องการ
ให้เรื่องเมื่อวานเป็นเรื่องเมื่อวานที่มันจะพ้นไป เวลาดีๆรอเธออยู่ตรงนี้ไม่ไกล เมื่อเธอเปิดหัวใจให้ฉันเข้าไปในนั้น
เพราะเธอคนนี้คือคนที่สำคัญก็เลยต้องมีของขวัญเตรียมไว้ตามมากมาย
เป็นของขวัญให้เธอ อยากจะขอให้รอยยิ้มเธอเป็นรอยยิ้มที่มาจากฉันมาแชร์เรื่องราวดีๆด้วยกันสุขแบบไม่มีวันหยุด
เธอคนนี้คือคนที่สำคัญ ให้ฉันนั้นดีด้วยกันจะไม่มีวัน
ใหญ่มาก